Test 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 โล test โล test ทดสอบเสียงทดสอบเสียงโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โล สวัสดีครับศรัทธา channel ครับผม วันนี้ก็ได้นำอาราธนาพระสมเด็จ หนึ่งร้อยปีนะครับ ของ อะไรล่ะ พระสมเด็จหนึ่งร้อยปีนะครับ สมเด็จพระสังฆราชหรือเปล่าครับเป็น ผู้สร้างนะครับท่านก็ได้ ละสังขารไปแล้วนะครับ เป็นสมเด็จหนึ่งร้อยปีครับผมได้มาทั้งกล่องนะครับ กล่องก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นสแตนเลสครับนี่ นะครับเออนี่ด้านหลังนะครับ เป็นพระพิมพ์สมเด็จหนึ่งร้อยปีพิมพ์เกศทะลุซุ้มมีสังฆาติหลังลายเซ็นแช่น้ำมนต์นะครับรุ่นนี้ครับ ที่ระลึกสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเจริญพระชนพรรษา เจริญพระชันษา หนึ่งร้อยปีนะครับผม เป็นสมเด็จหนึ่งร้อยปี ครับ นี่ครับ สมเด็จหนึ่งร้อยปีพร้อมตลับนะครับ ฝังตะกรุดด้วยนะครับเป็นตะกรุดทองคำหรือเปล่าไม่รู้ มี ในองค์พระก็จะมี พระธาตุ หรือว่าเป็นพลอยนะครับผม เดี๋ยว ลองเอากล้องส่องดูสิ เป็นพลอยหรือว่าเป็นพระธาตุ เอ๊ะน่าจะเป็น พระธาตุนะครับ เป็นพระธาตุหรือว่าเป็นพลอยนะครับผมก็ไม่ไม่ค่อยจะ ถนัดทางนี้นะครับ แต่องค์พระสวยงามมากนะครับ เนื้อมวลสารสวยนะครับสวยงาม นวลตาดูแล้วฉ่ำตาดีนะครับเป็นเกียรติทะลุซุ้มนะครับ องค์นี้เป็นเกียรติทะลุซุ้มนะครับสวยงามมากครับ พิมพ์สังฆาติสวยสวยสวย ครับพิมพ์สังฆาติ ใต้ฐาน ฐานแรกก็จะฝังตะกรุดนะครับเป็นฝังตะกรุด สวยงามตามท้องเรื่องอ มาด้านข้าง ดูด้านหลัง ด้านหลังก็ประทับตา ประทับตาหนึ่งร้อยปีนะครับ สมเด็จพระสังฆราชนะครับ ท่านเป็นผู้สร้างนะครับผม นวลตาฉ่ำตาดีครับเนื้อเนื้อในฉ่ำตาดี <coughs> ครับ แล้วก็จะประมาณนี้ครับผม ด้านกลาง โอ้ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ <laughs> อันนี้ไม่ได้มากับญาตินะครับญาติ นี่นะครับทางจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ไม่ใช่ได้มาฟรีนะครับก็ เช่าหาบูชามาเหมือนกันเลยนะครับกับญาติ ทางขอนแก่นนะครับผมให้มา สวยงามครับเป็นสมเด็จเกศทะลุซุ้มนะครับ สังฆาติเกศทะลุซุ้ม หนึ่งร้อยปีของ สมเด็จพระสังฆราชนะครับ เป็นผู้สร้างนะครับผม ว่าอย่างนั้นนะครับ สมเด็จหนึ่งร้อยปีนะครับผม พร้อมตลับนะครับ มาพร้อมกับตลับอย่างนี้แหละครับ ได้มาจากญาติเป็นตลับสแตนเลสนะครับผม สวยงาม ท่านใดอยาก สนใจอยากเช่าหาบูชาก็ ทักได้ครับผมเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ครับผมท่านใดที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม และได้ติดตามศรัทธา Channel นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ ลงคลิปให้ พี่น้องได้ชมกันนะครับ เพราะว่าก็ ช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ <laughs> ก็ ไปไหนมาไหนก็ลำบากครับพี่น้อง ต้องเก็บตัวนะครับอันตรายมากครับผมก็ฝาก พี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าผู้ติดตามศรัทธา Channel ให้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม ก็สุดท้ายก็ขอให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เจริญร่ำรวยทุกๆท่านครับผมสวัสดีครับ